นูรูน นิโคลัส นิโก้ นิโคลัสนูรูนยิงหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหทีมชาติไทยขึ้นนำไปแล้วครับ โอ้โหจากนูรูนนะ ยังเรียกติดทีมชาติอยู่นะเนี่ยโอ้โหฟอร์มดี เซนขอแล้ว เห็น แล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โหทุกคนแอสซิสต์แรกของเราว่ะ โอ้จากทิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับยิงเข้าไปแล้วเราเป็นคนแอสซิสต์ให้นะโอ้โห เอาแล้วไปเข้าทางเขาอีกครับแล้วไปแรงตบเข้ามาหนึ่งศูนย์ครับโดนจนได้ครับ โอ้โห โดนครับลูกนี้ สุภชัยเห็นผมไหมสุภชัยให้กับแม็กเซสยิงโอ้โหมาแล้วครับทุกคนประตูแรกในทีมชาติครับ มาแล้วครับซินวาแม็กเซสครับโอ้โหยิงไปแล้วครับตีเสมออยู่ ดาโล เล่นกับแม็กเซสแม็กเซสยิงครับหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหมาแล้วครับซินวาแม็กเซสครับโอ้โหสวยมากครับลูกนี้ โอ้เด็ดขาดมากครับ สวัสดีครับทุกคนมา ต่อกัน อี พี สามนะครับ วันนี้ก็จะเป็นพรีเมียร์ลีกนะทุกคน จะมีเจอกับอาร์เซนอลสเปอร์แล้วก็วูฟแฮมตันนะแล้วก็จะมีแมตช์ยูโรป้าลีกนะ โอเคมา อี พี สามกันแล้วทุกคน คนที่ยังไม่ได้ดู อี พี ที่แล้วก็กลับไปดูได้นะครับทุกคน ไปเราเริ่มเลยดีกว่า กลับไปดู อี พี สองได้นะครับทุกคนสนุกมากครับ อี พี นั้นมีประตูแรกแล้วนะ ของซินวาแม็กเซสนะทุกคน
Well, welcome everybody to a part of the world where football really matters.
มาครับ วันนี้เราเปิด
There is
ถิ่น
a healthy tension, great expectation building in the lead up to kick-off here.
โอลด์แทฟฟอร์ดของเรานะต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอล นะทุกคน
A little bit ground ahead, and indeed the forecast is for
เดี๋ยว เรา skip ไป ตอนที่เราได้ ลงเลยแล้วกันเนาะ
a drop or two of rain. No further forward.
มาทุกคน
The score here, still
เราได้ลงแล้วนะ
nil nil.
เล่นฝั่งขวาครับทุกคนมา
We're promptly into the second forty-five minutes.
พรีเมียร์ลีก โอ้เจอกับอาร์เซนอลด้วยนะวันนี้อาร์เซนอลบุกขึ้นมาครับทอสซาโอ้ยดัก
The to be the case only.
ได้ครับ
We'll need to see more energy and invention carried on.
แม็กเซส แม็กเซสเห็นจ่ายเข้าในมา ให้กับการนาโชครับ แล้ว โอ้โดนดักไปแล้วครับ
Rice gets it back.
เจซุสโอ้ดักได้ครับ มาที่ซินวา
Brushed off the ball there.
ออกขวาไป ดาโลครับ ฮอยลุนฮอยลุนฮอยลุนยิงเองเลยครับฮอยลุนโอ้โหติดเซฟผู้รักษาประตู
He's pulled off a fine save.
ยังไม่ได้นะแมน ยู
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
ดูครับดาโลลากขึ้นมาแล้วฮอยลุนครับ อืมยิงเองเลยอ่ะไม่จ่ายให้ผมเลยนะประเด็นอ่ะ <laughs> แล้วโอ้โหดูพี่แกเปิดอ่ะ
Goalkeeper's ball.
โอ้ยเปิดไม่ได้เปรียบเลยออกซ้ายมา การนาโช
Still absolutely nothing to Report here, goals-wise.
ซินวา ซินวาเล่นแล้วครับ
Diogo Dalot
ดาโลโดน ดักไปแล้วครับ
kept strength, too strong for his opponent.
ดาโลช้าไปครับเก็บได้ครับแมนยู
The game. Well, I think it's a, a fair reflection on what we've seen so far.
แมนยูเก็บ ได้ครับแล้วไม่ยอม จ่ายด้วยครับ
Neither side has produced that many efforts at goal simply because
ไม่ยอมจ่ายด้วยครับทุกคน
respective defences have been strong.
ซินวา ซินวาเห็นช่องก่อนครับจ่ายมาอีกเส้น
Garnacho.
กานาโช กานาโชกานาโชเห็นไหมเนี่ยกานาโช
Garnacho.
แล้วซินวายิงเลยครับโอ้โห หนึ่งศูนย์ครับแมนยูขึ้นนำครับ
That
โอ้แล้วเป็น
we've
ซินวาแม็กเซสยิงอีกแล้วครับโอ้โห มาครับประตูแรกในพรีเมียร์ลีกนะ
The keeper deserves some sympathy there.
แล้วก็ ประตูที่สองครับ ให้กับสโมสร
He may not have seen that until too late.
ครับโอ้ โล่งๆนี้ก็เรียบร้อยดีครับ โอ้ซินวาแม็กเซสยิงเข้าไปเลยครับ โหดูครับทุกคน เรียบการนาโชนะ จ่ายมาให้เราครับแล้วเรามีเวลาเยอะเลยครับแล้วยิงเลยครับโอ้โหหนึ่งศูนย์ครับ แมนยูขึ้นนำอาร์เซนอลไปแล้วครับโอ้โห ดูครับลูกนี้ โอ้โหยิงดีมากครับ มาแล้วครับลูกแรกในพรีเมียร์ลีกครับ ยังไงครับออกมาที่การนาโชจ่ายมาให้กับซินวา ซินวาครับจ่ายไปก่อนครับตั้งไว้ก่อน
Diogo Dalot.
ดาโล
It's got through to him.
ดาโลให้ กับซินวาวิ่ง
It's a brilliant interception.
ไม่ทันผมไม่คิดว่ามันจะจ่ายมาด้วยเมื่อกี้
They have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads
มาที่ ซินวา ออกมา แล้วครับ
to still deliver.
การนาโชจ่ายมา ซินวายิงโอ้โหไปติดบล็อกครับ
What a goal! Great build-up.
เข้าขวาแล้วเมื่อ
It all deserved a better ending.
กี้
That was created because of
โอ้เมื่อกี้ผมจะกดปั่นนะทุกคนแต่
good, lively movement, which pretty much dictated the pass.
มันมาบล็อกพอดีครับทุกคนดูเนี่ย เนี่ยครับเข้าขวาแล้วนะโอ้โหติดบล็อก ลูกที่ผมจบซ้ายเลยดีกว่าว่ะ เกือบได้ครับประตูที่สอง
Couple of changes then in quick succession.
เราเล่นสั้นๆครับ
Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he?
นี่ครับ
And it's it's good to see that the crowd appreciate his efforts because
เรา เปิด ฮอยลุน แล้ว ซินวาเก็บได้แล้วจะ ยิงครับโอ้โหช้าไปครับ
he has put in a real honest shift.
ซาก้าครับ
Closing this one out.
เล่นกับเจซุส แล้วโอ้โหหลุดครับมาร์ติเน ลลี่จะยิงติดบล็อกครับ
Face to face with the keeper.
แล้วสวนเลยครับแมนยูแล้วหมดเวลา
Zirkzee. And time is
โอ้โหเราเก็บจะชนะไปได้ครับ
what a game. End to end, it flew by, and in the end, it all came down to just the odd goal.
หนึ่ง ศูนย์ครับจาก ลูกยิงของซินวาแม็ก เซสนะ โอ้โหมาแล้วก็ประตู แรกในพรีเมียร์
Yeah, it was a, a fairly stern test with very little between two teams that
ลีก โอ้สุด ยอดครับ โอ้โห
scrapped for everything.
ได้ครับไปทุกคนแมตช์ต่อไปเลยดีกว่าแมนยูเราก็ชนะอาร์เซนอลไปครับแล้วก็แอสตันวิลล่าชนะบอร์นมัธ หนึ่งศูนย์ สเปอร์ชนะนิวคาสเซิลครับ สี่สอง แล้วก็เชลซีชนะ วูฟ สองศูนย์ มาดูคู่ใหญ่ๆดีกว่าเนาะ แมนซิตี้ชนะฟูลแลมไป สามหนึ่ง ครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเสมอกับไบรตัน สองประตูต่อสองนะ ไปทุกคนตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่สี่แล้วนะ แต่ซิตี้ไม่ไม่แพ้เลยทุกคน อ่าแมตช์ต่อไป เดี๋ยวประกาศรายชื่อทีมชาติก่อนนะทุกคน ดูก่อนครับว่าเราติดทีมชาติไหม อ่า เราติดทีมชาติครับ แมตช์ต่อไปเจอกับสเปอร์นะ เราออกไปเยือนสเปอร์ครับทุกคน มาดูกันว่าเราได้ลงตัวจริงไหม ลุ้นกันหน่อย ก็ยังได้เป็นตัวสำรองอยู่นะทุกคน ขนาดผมยิงนะเนี่ย ไปครับ ไม่ต้องรีรออะไรมากมายครับทุกคน ไปเลยดีกว่า มาครับทุกคน วันนี้เรา
Well, good day to you on a grey day here, which uh, promises rain, but promises way beyond that.
ออกมาเยือน สเปอร์นะ มาที่ท็อตแน มฮอสเปอร์สเตเดี ยมนะ
It should be a really good game of football.
เอาครับ
The stands are packed here.
ไปทุกคน เดี๋ยว skip ไปตอน
People have done everything they can
ที่ เราได้ลงแล้วกันเนาะ
to get here. Indeed, the roads outside.
ไปครับ
Manchester United have been playing
มาครับทุกคนเราได้ลงแล้ว
relatively well from what I've witnessed. Good movement and the ball retention has been quite strong, and it's led to a few chances.
ซินวาเล่นฝั่งซ้ายนะ มาครับ กานาโช เล่นกับซินวา
It's just that
ออกมาที่ดาโล ครับ
cutting edge that's lacking at the moment, and
ซินวาหาช่องอยู่ครับทุกคน
it's fixable. Goal away here.
ซินวาโอ้โหเข้าไปแย่งไม่ได้ครับทุกคน
Nil nil then, and we're back underway.
แล้วสเปอร์ขึ้นมาแล้วครับแล้วเปิดโอ้ยแบนเนอร์โขกไม่โดนครับเกือบไป
Oh, he's overhit it.
มาซินวาออกมาที่กานาโชครับ
Garnacho.
กานาโช
Manchester United were relieved to hold on for a win last time round, and go again now.
จ่ายเข้า กลางมาครับซินวา ดาโลครับ มาแล้วหอยลุน ไม่จ่ายให้ผมครับโอ้โหจะยิงเองเลยนะแล้วซินวาซินวา
Shapes to shoot!
กานาโชครับ
Well, that is asking for...
กานาโชยกมาหอยลุนยิงโอ้แล้วโค้งโอ้โหไม่ เข้าอีกครับ
On his head, but couldn't steer it in. Oh, no, that was a chance.
โอ้ ชุลมุนมากครับทุกคน
What a chance.
ดูครับ เนี่ยแล้วกานาโชยกให้ครับ โอ้โหหอยลุนครับ แล้วผมไปปั๊มเมื่อกี้โอ้โหแบนเนอร์จ่ายมาเป็น
The shots!
แมนดิสันเกือบครับโอ้เกือบโดนนะแมนยูเราเกือบโดนนะยังดีนะไม่ติดอ่ะ
Well, the crowd clearly liked what they just saw.
กานาโช
Some real no-nonsense defending.
โอ้เล่นกันอยู่หน้าประตูครับแมนยู ไม่ยอม เอาออกมาครับโอ้
Well, you could see he was eager to get a shot away, but there was too much flesh and bone in his path.
โหเล่นเหมือน นำอะ แล้วกานาโชหม่งมาให้กับซินวาซินวา
Done very well to intervene.
ไม่ได้วะทุกคน
Martinez tries to get it forward quickly.
ออกขวามาเลย ที่ดาโลดา โลเปลี่ยนแกนมาให้กับฮอยลุนฮอยลุนจะจ่ายให้กับกานาโชไม่ทันครับทุกคน
And it's played forward. Manchester United showing a
ถึง ซินวา
and so is the commitment. This game
ซินวาครับจ่ายให้กับกานาโช
could yet yield a winner.
แล้ววิ่งเตอขึ้นไปแล้วครับซินวามาแล้วเนี่ยซินวาเล่นกับกานาโชครับออกซ้ายไป
Spread out wide.
แล้วโอ้แรง ไป
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
ผมจ่าย แรงไปเหรอเนี่ย อีก ห้านาที แล้วทุกคนจะหมดเวลาแล้ว
There may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
มาแล้วครับ ดาโลดิโก้ดาโลเปิดจะจะโฉบครับ ฮอยลุน
Swung over into the middle.
Well, both sides
ทางนี้
might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
แล้ว ซินวา เห็น โอ้ ล้ำหน้า ครับ โอ้โห ล้ำหน้า
That he was starting to, to let.
แล้วจบเกมครับ
And the referee brings it to a close.
โอ้โห ก ลายเป็นว่า ทำอะไรกันไม่ได้นะ
Looked nil-nil from a fair way out.
เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ครับทุกคน
Little craft or guile or penetration.
โอ้เสียดายว่ะ
Defence is largely untroubled.
ไม่เป็นไรครับ
It's goalless.
ไปเกม เกมต่อไปเลย ครับ
Your final thoughts, Jim?
ผลการแข่งขันนะแอสตันวิลล่าชนะอาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ นะทุกคน ซาแธมป์ตันเสมอกับเชลซี หนึ่งหนึ่ง แมนซิตี้แพ้ลิเวอร์พูลนะ หนึ่งศูนย์ โอเค ไปตอนนี้เราอยู่ที่สี่นะ ตอนนี้เวสต์แฮมขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งแล้วครับ เรามีแปดแต้มโอเค ไปทุกคน แมตช์ถัดไปเลยดีกว่า แมตช์ถัดไปเราเจอกับวูฟแฮมตันนะ ผมว่าแมตช์นี้น่าจะไม่หนักเท่าไหร่นะ เราน่าจะได้อยู่นะ ไปครับ มาดูก่อนว่าเราได้ลงเป็นตัวจริงไหม วันนี้เราก็ยังเป็นตัวสำรองอยู่นะ มาวันนี้เจอกับวูฟแฮมตัน ไปเริ่มเลย
It is uh, terrific to have you along for our live coverage of this uh, eagerly awaited contest.
มาครับทุกคน วันนี้เราเปิดโอแทฟ ฟอร์ดนะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ
It should provide some terrific entertainment on uh, what is turning into a rather imperfect afternoon.
วูด มาครับเราเปิดโอแทฟฟอร์ดนะ
The weathermen rarely get it wrong, and uh, they have warned us.
ไป ทุกคนเดี๋ยว skip ไปตอน ที่เราได้ลงเลยดีกว่า
Any strong opinions on the first half?
มาครับทุกคนเราได้ลงละ
It's been a pretty abject performance.
เล่นฝั่งขวานะ
No effort at goal.
มาครับวันนี้ต้องทำ ประตูนะแมตช์เนี้ย
I'm struggling to remember the last time we had that.
โอ้โหแมตช์ที่แล้วไม่มีอะไรเลยนะทุกคน
We are already promptly back underway.
โอ้โห ดูดูดูพี่แกติดเครื่องอะกานาโชจ่ายเข้าไปแล้วโอ้ยหอยหลุนครับแม่
Nil-nil then. Meets it! Good movement there, but not the best of finishes.
เกือบ ได้ครับแมนยู ดูครับกานา โช
I have to commend the wing play, but I have to condemn the defending.
เลี้ยงขึ้นไปคนเดียวไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครครับ
They've got to stop the cross.
ถ้าเปิดหอยลุนยิงไม่เข้าครับโอ้เปลี่ยนผมเป็นยืนหน้าไหมเอาครับเจ็บได้ครับแมนยู
Diogo Dalot.
ซินวาเล่นกับดาโลครับ แล้ว
Diogo Dalot plays it forward quickly.
เปิดมาให้กับหอยลุนยิงครับติดบล็อกครับเกือบได้ครับโอ้โหดูครับนี่ครับแล้วดาโลครับเปิดเลยครับหอยลุนเอาบอลลงได้สวยมากแล้วยิงไม่ติดบล็อกครับยังไม่ได้นะแมนยูแล้วเปิดไปแล้วครับแล้วซินวาขึ้นโขกครับ
No, he's got that completely wrong.
อุ้ยมันโขกไม่ลงครับลูกนี้ดูครับขึ้นคนเดียวเลยนะโอ้โหมงไปไหนไม่รู้ครับแต่มงไปก่อนนะ <laughs> ไม่รู้มงไปไหนไม่รู้เดี๋ยวผมมงก่อนละออกมาดาโล
Maguire is now the subject of some adhesive marking.
มาที่ซิ นวาครับ ซินวาเห็น ครับจ่ายมาที่ฮอย
Yeah, they've got to be careful, Peter, that they don't allow their intent to sniff out the threat now to turn into indiscipline.
ลุน ฮอยลุน เล่นกับกานาโช กานาโชครับดึงอยู่กานาโช
Garnacho
กานาโช ยิงเองเลยครับแล้วกานาโชยิงครับหนึ่งศูนย์ไปเลยโอ้โหนึกจะได้ก็ได้แบบนี้เลยเหรอเรียบร้อยครับกานาโช
Speed of thought, efficiency of movement, and
เราใช้ไทยบัฟเฟ่ด้วยนะ หนึ่งศูนย์นะครับ
Positioning from clever movement,
เดี๋ยวต้องดูนะว่าทำประตูยังไงนะ
right pass, that's what happens.
อยู่ดีก็ได้ยิงเฉยเลยครับ นี่ครับ เล่นกับฮอยลุนนะ กานาโจเลี้ยงเข้ามาครับ โอ้แล้วฮอยลุนดีดมาให้ครับ สุดจริง กลายเป็นว่าลูกนี้เป็นแอสซิสต์ของฮอยลุนนะ มันไปเข้าทางฮอยลุนพอดีครับ แล้วกานาโชยิงเลยครับด้วยซ้าย หนึ่งศูนย์ไปเลย
Peter, so they're chasing the cushion of a second goal.
โอ้ กานาโช ฮอยลุน ฮอยลุน ไม่จ่ายให้ผมมาเมื่อกี้
Forward it goes.
จะยิงอย่างเดียวเลยอะ
Real chance to break.
แล้วก็โดนดักไปแล้วด้วย
Diogo Dalot.
ตาโล ซินวา จ่ายให้กับฮอยลุน โอ้เกือบได้ครับ
Gonçalo Guedes.
แล้วดักได้แล้วครับ เกมสวนต่อเนื่องครับ แม็กเซส แม็กเซส จ่ายเข้ามาฮอยลุนยิงอีกแล้วครับ ผมป้อนให้ฮอยลุนยิงติดทุกลูกเลย
Got rid of that.
อ่ะดักได้ครับแมนยู
Working very hard to get it
ยังดักได้อยู่
Yeah, I think they've decided to concentrate on, on working the flanks to help the production line.
ดากู
It's, uh, it's where
กานาโช เล่นกับดาวกูครับ แล้วเป
Aimed in towards the
ิ ดฮอยลุนยิง ติดบล็อกอีกแล้วครับ
Toledo passes it forward.
โอ้ฮอยลุนจะได้ประตูไหมเนี่ย แล้วดักได้อีกแล้วครับ แล้ว
He's played in
โอ้โหผมวิ่งไม่ทันนะทุกคน เอาแล้ว แม็กซิส แม็กซิสยิง แล้วโอ้โหไม่ได้ทุกคน
Oh, and that should have been two. He's definitely kept the side in the game.
ชนเสา
Really good positioning.
โอ้โหดวงเราไม่มาว่ะ
Time is ticking
อุตส่าห์ไปแย่งมาได้แล้วนะเมื่อกี้
They're defending a
แล้วเราจะโดนสวนครับ
Get it up the pitch.
วุบขึ้นมา โอ้ดาโลไปเตะเขาอีกครับ ดาโลโอเคตัดมาได้ครับดาโลซินวา ซินวาโอ้โหโดนเตะครับ กรรมการไม่ว่าอะไรเลย ลูกนี้ ดักได้ครับมาอีกแล้วครับ
Deep into stoppage
ขอได้ปะผมขอได้ปะพี่
Manchester United just have to
โอ้แล้วฮอยลุน ฮอยลุนแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โหสองศูนย์เอาจนได้ครับฮอยลุน จบครับแบบนี้
A two-goal lead
โอ้โห
firmly in control.
มาร่วมดีใจกับเขานะแม็กเซสทั้งที่ไม่ได้มีบทบาทอะไรเลยนะ
Keeper's nightmare, Peter. He just couldn't pick up on it until it was way too late.
โอเค
Having so many bodies in front.
สองศูนย์นะ เนี่ยทุกคนผมกดขอบอลไม่ได้ว่ะ อะไรดีวะ จบเกมครับ โอเค กลายเป็นว่าแมนยูเรานะเก็บชัยชนะไปได้ครับ
They were the better
ด้วยสกอร์ สองศูนย์นะ
The result reflects as much.
จากการทำประตู ของกานาโชกับฮอยลุนนะครับ
Your thoughts on today's game then, Jim? What I most admire about this outfit is the cohesion and the willingness to work hard as a unit and getting behind the ball, doing the ugly stuff.
เราก็มีโอกาสนะแต่ว่า เราไปยิงชนเสาครับ ไม่เป็นไรครับ ไปครับแมตช์ต่อไปเลยดีกว่า
That's what
มาครับมาดูผลการแข่งขันครับ แมนยูชนะวูฟไปนะ สองศูนย์ แล้วก็สเปอร์ชนะแอสตันวิลล่า สองศูนย์ ครับ แล้วก็อาร์เซนอลเสมอกับบอร์นมัธ ศูนย์ศูนย์ เชลซีก็เสมอกับเวสต์แฮมนะ ส่วนลิเวอร์พูลแพ้เอเวอร์ตันครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็แมนซิตี้เสมอกับไบรตันนะ ไปตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่สองแล้วนะ มีสิบเอ็ดคะแนน อุ้ยคะแนนเท่ากับเวสต์แฮมเลยครับ มาครับเกมต่อไป มาเกมต่อไปยูโรป้านะ เจอกับเฟยนูร์ด มาครับทุกคน เกมนี้ต้องเก็บชัยชนะให้ได้นะ วันนี้เราก็ยังได้ลงเป็นตัวสำรองอยู่ดีนะครับทุกคน ไปครับกดเริ่มเกมเลยดีกว่า มาครับ
Well, hello to everyone and
วันนี้นะเราเปิด โอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมา เยือนของเฟย
welcome as you join us for the second of these group stage games.
นูร์ดนะ บอล ยูโรป้าลีกครับทุกคน
The competition only a couple of match days old, plenty of talking points,
ไป เดี๋ยวเรา skip ตอนที่เราได้ลงเลยนะครับ
much for us to scrutinise.
ครับโอ้โหทุกคนบูโน่ยิงฟรีคิกเข้าไปแล้วครับโอ้โหสวยมากครับลูกนี้
He's got himself a peach of a goal!
โอ้เดี๋ยวดูเลยครับ สวยมากครับบูโน่ครับยิงฟรีคิกเข้าไปเลยครับ
He's produced a beauty.
โอ้โหสวยมากลูกนี้ดูครับบูโน่ยิงเข้าไปเลยครับเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ แมนยูขึ้นนำนะโอ้โหเรียบร้อย
In possession of a one nil lead. If you're just back from your break, you've missed very little of the results in the second half.
โอ้ทุก คนผมยังไม่ได้ลงเลยอ่ะ ครึ่งหลังแล้วอ่ะ
Manchester United carrying a one-goal lead.
สคิปไปแล้วกันเนาะ
United certainly don't. So that's it.
จบเกมครับทุกคนกลายเป็นว่าเราไม่ได้ลงนะ
It is all over. Manchester United win it by the only goal.
เกมเนี้ย
Result, no question, the most important thing, however it came.
แต่ว่า เราเก็บชัยชนะไป ได้ครับทุกคน หนึ่งประตูต่อศูนย์นะ
Final score, one nil.
เป็นบูโน่นะ ยิงฟรีคิก
How do you look back on the game then, Jim?
เข้าไปเลย
Well, to me, this is a result, Peter, that says an awful lot more than the scoreline suggests.
นี่ครับ ลูกนี้ โอ้โหสวยมากครับ
You know, after the goal, the team just settled down and,
แล้วก็ ทำให้เราไม่ได้ลงเลยนะทุกคน
and looked surprisingly comfortable and
ไม่เป็นไรครับ
didn't really need to work too hard.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่นะทุกคนรอบแบ่งกลุ่มเรามีหกคะแนนนะเก็บชนะได้สองนัดเต็มครับได้หกคะแนนมาทุกคนเกมต่อไปนะเราเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะแมตช์ที่หกเราได้ลงไหมวันนี้เราได้ลงเป็นตัวสำรองครับเจอกับเซาท์แฮมป์ตันครับเกมนี้มาครับวันนี้เรามา
On uh, a pretty wet afternoon here, the clouds have opened and It is uh, raining, a little bit
เยือนเซาท์แฮมป์ ตันนะทุกคน ไปครับ skip ไปตอนที่เราลงเลยดีกว่าครับ
wet and miserable,
ไป
but that ought not to put us off. We are Zirkzee. Goal! Manchester United! First blood drawn. Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter. Quick and decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway. Kick.
มาครับทุกคนเราได้ลงแล้วลงแทนการอาโชนะ มาแล้วครับ มาแล้วซินวา ในที่สุดก็ได้ลงสักทีหนึ่ง เล่นฝั่งซ้ายนะ ครับ เก็บได้ครับแมนยู
Eriksson.
มาซินวาครับเล่นกับ ลูกชอ จ่ายมาครับ
Manchester United are the epitome of solidity.
ซินวา แล้วซินวา
Chance!
ยิงเลยครับโอ้โห ข้ามคานไปนะ
Oh, so close to what would have been a memorable goal.
ทุกคน กดไม่ลงครับลูกเนี้ย
Oh, that's an excellent try, and once he picked it up, he headed forward with
โอ้มี โอกาสยิงแล้วครับ ดูครับโอ้ โหช่องเปิดขนาดนี้ผมไม่ยิงก็แปลกแล้วล่ะโอ้แต่ข้ามคานเฉยเลยครับ
real intent.
ตายแล้ว
Well played, he saw that coming.
เล่นกับลูกชอครับ ซินวาเล่นกับชอครับ
And it's Shaw. Shaw on a charge down the left.
ชอ ชอครับ เอ็กเซสจ่ายมา สักสีแล้ว ดาโล
Has a hit! A real chance and a real let-off.
หลุดกรอบออกไปครับยัง ไม่ได้ครับลูกที่สองของแมนยู
Well, that's why we all say indecision is fatal.
จ่ายเข้าไปแล้วนะ ดูครับแล้วดาโลยิงออกเฉยเลยครับ น่าเสียดายจัดลูกเนี้ยแล้วแมนยูเก็บได้ครับซินวา
Well, it is a narrow lead, but they are clinging on to it right now.
ซินวาเล่นครับ เอาครับซินวาออกมาที่ดา
Manchester United are on the verge of another clean sheet.
โล ออกมา ที่บูโน่ครับอือ
It's becoming quite a run.
หือบูโน่ครับเรียบร้อยครับโดนตัดไปแล้วครับ แล้วซินวาครับติดเครื่องมาแล้วครับซินวา ซินวาบอกไม่อยู่ครับไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครทางนั้นครับซินวาซินวายังไปได้ ครับ
He's covered quite a distance.
แล้วซินวาเปิดเข้ามา
Aimed in towards the centre.
อือหื อหลุดมานี่เลยครับโอ้โหไม่ตรงครับ
It is just a question of running down the clock now.
โอ้แบบนี้ก็จบดีครับทุกคน
That will annoy.
เรียบร้อยครับเป็นแมนยูครับชนะไป
And that is it. The referee has seen enough.
หนึ่งศูนย์นะ เราลงมาเราก็มีโอกาสยิงนะ
Terrific contest. It really might have tipped either way. The margins were tiny.
แต่ว่าทีมเราก็ยังชนะครับ
Just a goal in it.
ไปครับทุกคน
That was enough.
มาครับผลการแข่งขันแมนยูนะชนะเซาท์แฮมป์ตันไป หนึ่งศูนย์ ครับแล้วก็สเปอร์ชนะบอร์นมัธ หนึ่งศูนย์ ครับแล้วก็อาร์เซนอลชนะไบรตัน หนึ่งศูนย์ นะเชลซีแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์นะ สี่หนึ่ง เลย แล้วก็แมนซิตี้ชนะเอเวอร์ตัน สองศูนย์ ครับแล้วก็ลิเวอร์พูลแพ้เบรนท์ฟอร์ดครับ หนึ่งศูนย์ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งนะ มีสิบสี่คะแนน ไปครับ เกมต่อไปเป็นทีมชาตินะ เจอกับโคโซโวไหมเนี่ย ก็เดี๋ยว อี พี หน้านะเรามาลุยทีมชาติกันครับ แล้วก็มีบอล เอฟ เอ คัพด้วยนะ เดี๋ยวไปเจอกัน อี พี หน้า สำหรับ อี พี นี้ก็บ๊ายบายนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ บ๊ายบายครับ